สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้แท็กซี่เทวดาก็ มาแถวพหลโยธินซอยหกนะครับ ก็ เรียกแกร็บมานะครับ ในระบบก็วันนี้ก็
สามร้อยเมตร ใช้ช่องทางที่สองจากซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้าย
ดีใจครับได้ ช่วยเหลือคน นะครับเป็นลุงนะครับ นี่ลุงอยู่ข้างหลังเรา ลุงชื่ออะไรครับ
เออมูซาครับ
ชื่ออะไรนะ
มู มูซาครับ
มูซา
ใช้ช่องทางที่สองจากซ้ายเพื่อ
อิสลามเหรอ
อ่า
เลี้ยวซ้าย
อ่าวันนี้ลุงนะครับอายุเท่าไหร่แล้วลุง
อายุห้าสิบห้า
ขวา
ห้าสิบห้าแล้ว
หกห้า
หกห้า
อ่า
อายุหกห้าหมายจะเอาอายุลดอีกแล้ว
เมตร ใช้สามช่องทางซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชวิถี
นะครับก็การรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับเราก็ เห็นหลายๆท่านนะครับก็ผลที่สุดก็
ใช้สามช่องทางซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราช
เป็นโรคไตนะครับอ่าตาก็อายุหกสิบห้านะครับ ก็ฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้งนะครับก็เบิกได้นะครับวันนี้ก็ได้เรียกแท็กซี่เทวดาขึ้นมา พอไม่รู้เรื่องหรอกก็เห็นเขียนฟรีเขียนอะไรเห็นขนมอยู่ในรถ ก็บอกตาเขาละบอกตาอุตส่าห์แล้วว่าวันนี้ส่งฟรีนะตานะ
อ่า
ครับขอ
ขอบคุณมากเลย
ครับก็ขอช่วยเหลือสักเที่ยวหนึ่ง
ขอให้เจริญเจริญ
ครับก็เราโอกาสเราก็จะได้เจอกันก็ยากนะ
อ่า
ตั้งแต่อายุหกสิบห้าเพิ่งจะเจอครั้งแรก นะครับผมก็ขออนุญาตส่งคุณตาฟรีสักเที่ยวหนึ่ง นะครับขอบคุณมากนะตานะ
ครับครับ
นี่ก็ไปอยู่บ้านอยู่หน้ากระทรวงแรงงานนะครับ
ครับขอให้จำเริญจำเริญครับ
ครับตา นี่ก็คือความสุขที่เรา มอบให้ นะครับให้กับตาเขา นะครับถามว่าความสุขมันไม่ใช่ว่ามันจะมีขายนะ สุขกว่างั้นก็คือสุขแป๊บเดียวแต่สุขอย่างเงี้ยมันอยู่ในใจเราตลอดสุขกับคนที่ให้และสุขกับคนที่รับ นะครับในช่วงโควิด นะครับ ตอนนี้ก็วันนี้วันก็ เป็นวันที่ที่เท่าไหร่สิบแปดป่ะ
อันนี้สิบแปด
สิบแปดอ่าไอ้ไอ้ชนะชนะอะไรตั้งแต่เช้าแล้วครับ เอ่อล่ม <laughs> นะครับยังไม่ได้เลยนะครับ
ผมก็ยังไม่ได้เลย
เออล่มนะครับผมเข้าไปแล้วล่มนะครับอ่าก็ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆนะครับพี่น้องขอฝากคลิปนี้นะครับชอบใจกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้ยเมื่อไหร่มันจะผ่านวิกฤตโควิดไปได้ดีวะ
เลี้ยวซ้ายเลย
นะ ก็เอาอย่างนี้แล้วกันขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันกับแท็กซี่เทวดานะครับขอบคุณมาก